ขันก่อนขันก่อนโย่โอ้ไก่เท่าตัวนี้โอ้ไก่นมโย่หันก้นครับหันก้นคขันก้นขันก้นไม่ถ้าไก่ตีเขาเดียวเว้ยเว้ยตีโดนนึกครูเว้ยอ่ะเลยกโอ้ไก่ตัวนี้เป็นไงไก่ตัวนี้เป็นไงไก่ตัวนี้เป็นไงโอ้สูดโวดด้วยสูดโอ้โอ้หัดทอหัดแล้ว